Good morning สวัสดีค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นวันที่สองของเรานะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เราเดินเที่ยวบนภูกระดึงนะคะ ทุกคน ก็เต็มวันเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงกว่าแล้ว ไม่ได้ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นเลย เพราะว่าไม่ตื่น ไปกัน ลมแรงมาก คือแบบ โอ้โห หนาวมากใช่ไหม เออ มันหนาวจริงๆนะทุกคน เราจะไปเก็บเห็ดกัน
ไม่ได้ไปถูกนะเนี่ย เมื่อกี้มัน
นั่นไง เขียนว่าอะไรนั่นน่ะ
ต้นไม้ของพ่อ
ขึ้นมาเม็ดมีเต็มดินเต็มจมูกเลย
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปไหน นายพราน เร็ว
ไปไหน
ไปไหนล่ะ <laughs>
ไปผา
ไม่ใช่
น้ำตก
เราจะไป
เอราวัณ
น้ำตกก่อน จุดแรกที่เรามาถึงนะคะ ทุกคน เราจะไปไหว้ พระก่อน เราจะไปน้ำตกก่อนนะคะทุกคน นี่น้ำตกถ้ำใหญ่ที่เราจะไป
เอ๊ะใกล้ถึงแล้วนี่
โอ้ มีน้ำตกเยอะมาก ข้างในแบบเย็นมาก ลมดี
ได้แค่นี้แหละ
เธอ เนี่ยเธอต้องใช้ไม้แล้วนะ
โอ้โห โหดที่หาย ควร
เออไปก่อน
เลาะเลย เดินเลาะแล้วกัน เฮ้ย
อืม
เอาไม้จรด
อันนี้ก็เป็นทางไปน้ำตกนะทุกคน ทางที่ดีคือทางลาดยางนะคะ <laughs> ไปทางไหนอะ ทางนี้ก็ได้
เดินลังกันไปแล้ว
ที่นี่ก็คือห้ามมาหลังบ่ายสามนะ เพราะว่าช้างป่าจะออกหา เราจะไปน้ำตกกัน เราจะไปดูใบเมเปิลสีแดงนะคะ ถ้ามาช่วงธันวา ก็จะมีใบเมเปิลสีแดงให้เราแบบถ่ายรูปนะคะ
<laughs> ตัวเองดู ดูเขาค้ำหินไว้ <laughs> ค้ำหินไว้
เออ นี่แหละ เราคิดถูกแล้วที่เราเอาไม้มา ไม้นี้คือทุกสิ่งทุกอย่างของการมาภูกระดึง ถึงยังน้ำตก
ไปฝั่งนี้ไหม
ทางลงมันโหดทางนี้ดีกว่าตัว ตัวระวังลื่นนะ ทางนั้นดิ
ก็ลงเขาลงลงลงตรงไหน
ไป เนี่ยตรงนี้
ไปได้ปะ
อุ้ยตรงนี้
โอเคค่ะ
เราคือมาคือเดินทาง
โอ้ช้างร้อง
นี่ไง เราเจอใบเมเปิลแล้ว สีแดงเหมือนเสื้อเลย นี่นะถึงแล้วน้ำตกถ้ำใหญ่ ไปดูน้ำตกกัน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่น้ำตกแล้วนะทุกคน เราก็จะไปกันต่อนะ จะไปที่ผาต่างๆนะคะ น้ำตกเราจะเก็บแค่หนึ่งน้ำตกพอ
เก็บเอากลับบ้านนะ
เอาอะไร
น้ำตก
เออ เดี๋ยวเอากลับบ้าน ที่บ้านก็มีน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกไง ถึงจึง เหนื่อยมาก
อันนี้เขาก็ค้ำหินไว้ ไม่ให้มันตกมานะครับ ตอนนี้เราก็จะมาปล่อยลมจักรยานกัน เดี๋ยวรอให้เขาเพลอกันก่อน
ทำท่าดิทำท่าดิ โอ้หาที่ปล่อยลมไม่เจอไปละ <laughs> นี่ทุกคนนะคะขี้เกียจเดินก็มีจักรยานให้เช่านะคะรู้สึกว่าจะคันละสี่ร้อยเนาะ นี่ เขาก็จะปั่นจักรยานมากัน
เดี๋ยวเราก็จะมาปล่อย
แต่ว่า แต่ว่าเราจนไม่มีเงินเช่าค่ะเราเดินค่ะ <laughs> ไม่คืออะจริงๆคือไม่มีแรงปั่นจักรยาน
ไม่ออกอะเราจะ เราจะมาปล้นจักรยานแถวนี้
เราจะมาปล้นเขาก็พอละเนี่ยเขาจอดไว้เนี่ยเขาไม่รู้หรอกเดี๋ยวเราก็หยิบไปละ
อันนี้น้ำตกเพนพบใหม่
ตัดกำลังแล้วอ่ะ
แค่ร้อย แค่ร้อยเมตรขึ้นขึ้นเหมือนโคตรไกลอีก
โอ้ยนั้นทางขึ้นเดินขึ้น
โอ้โห ตอนนี้หน่อยนิดหน่อย <laughs> เห็นทางยัง
ถึงนู่นก็หนึ่งกิโลแล้วแล้วก็ไปต่ออีก ตอนนี้เราจะไปสระน้ำมโนดานะคะทุกคน เป็นเป็นเยอะเยอะ
ช้างจะเดินผ่านน้ำ
วันนี้เราก็จะไปเก็บเห็ดกันนะคะที่ป่า
อันนี้ก็ทางเดินช้างเหมือนกันนะ
แห่ง
เหยียบน้ำมาแน่เลย
เขาบอกว่าให้ระวังเพื่อนของชุนะครับ
ช้าง ห้ามเข้าเวลาบ่ายสามมันเป็นช้าง
อ๋อช้างมันออกหากิน
เราก็มาถึงสระอโนดาตแล้วนะคะทุกคนเออพญานาคราช ใช่ไหมวะละครที่ เออเขามาเอาน้ำที่สระอโนดาตกัน นี่ไปชมกัน
คนเยอะมาก
คนเยอะมาก
ละลาย
ถ่ายมูกัน อ๋อใช่มูถ่ายมู
อันนี้ไปอีกสองกิโลเมตร โอ้น้ำยังใสอ่ะ
สระอโนดาต เนี่ยสระอโนดาต เรื่องเดิมวะชื่อเฉยๆอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ป้าย
นี่คือ
แต่ว่ามันต้องมีเรื่องเล่าไง
นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ไปดื่มคนละครึกเลย
ใช่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เออ
ผาหล่มสักอีกห้า กิโล พอรอดเป้า ยังไม่ครึ่งทางมั้ง
วันนี้เราเดิน เก้ากิโลเมตร
อันนี้เราเจอผลไม้นะครับ เราจะมาทำการชิม ไม่ใช่สังเคอร์ เต้ลองกินดู
ไม่เอากินไม่ได้
ไป ต่อเลย วิ่งเลย หนทางอีกยาวไกลมากเลย แต่เราขอมาดูสภาพ ของป้าๆนะครับ
ป้าป้าเลย เดี๋ยวดู เดินเก้ากิโล กลับก็เก้ากิโล
ต้นนี้สวยนะ
ตรงนี้ก็เป็นน้ำตกถ้ำสอเหนือนะคะทุกคน นี่น้ำตก มันก็จะไหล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 ไปนู่น จริงๆอ่ะมันน้ำมันตกข้างล่างเยอะใช่ปะตรงผาตรงนั้นอ่ะ แต่เราไม่เดินไปหรอกเพราะว่าเราเหนื่อยแล้ว <laughs> ตรงนี้เราก็จะเป็นแบบ ที่นั่งพักได้นะ <laughs> อืม อะไรนะ เนี่ยเขาก็ไปนั่งถ่ายรูปกัน อืม ตรงนั้นมันเป็นหน้าผา น้ำมันจะไหลลงไป ไปยัง ไปต่อ นี่นะ
เราก็จะกระโดดไปก่อน
ไป ตอนนี้เราก็เดินมาถึงร้านกาแฟชมพู่มะเหมี่ยวแล้วนะคะทุกคน อยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเราจะ ไปเอาบราวนี่ที่เราสั่งไว้ สี่ชิ้นค่ะ
ร้านอะไร น้องไผ่ มันอยู่ข้างหลังนั่นหรือเปล่า มี มีน้ำแข็งใสด้วย
ข้าว
ข้าวสถานเดียวยัง ส้มตำนี่ขี้แตกแน่
ตอนนี้เราก็แวะกินข้าวกัน
อืมร้อนๆเลยดูเลยแบบ
เดี๋ยวชิมก่อนทุกคน
ขึ้นมาเลยอ่ะ
นะ เดี๋ยวชิมให้ดูนะ
อืม
ไอร้อน อืม อร่อยดีหิว <laughs>
นี่ค่ะใช่สั่งไข่ดาวด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ อืมของตัวเองอร่อยอ่ะ อร่อย
สวยมาก
ดูสิดูสิ
อร่อยจริง อร่อยมาก
สวยมากสวยมากเขาเรียกอะไรนะ
ควันขึ้น
เมนูนี้เพิ่งเคยกินนะเนี่ย
คืออะไร
เหมือนเหมือนผัดฉ่า
ผัดอะไร
ผัดผักอะ
ผัดของเหลือ
เออโชว์พูดดี
ผักผักผัดผัก
<laughs> ผัดผักรวมกุ้งหมึก
เนี่ย มีผักบุ้งมีอะไรบ้างนะ
แต่ว่าไม่มีกุ้งก็เลยใส่หมูแทน หมึกก็คือหมึกกรอบ
อืม
เพิ่งเคยกินอร่อย
ๆโชว์มันจะหมดของ
อืม ไม่ได้พูด
รีวิวไหมรีวิวไหม
นี่เราก็สั่งข้าวมาแล้วทุกคน อันนี้ผัดเปรี้ยวหวานของเรา
เออ
แล้วก็ เออ ข้าวผัดหมู อันนี้น่ากินน่าไข่ดาวน่ากินกะเพรา เหลือส้มตำ
เอ็งดูเขาทอดลูกชิ้นแล้วกรอบๆอ่ะ
ทอดเองไง
ทอดเองไงอีก
ทอดได้หมดอ่ะ
กูว่ามึง ต้องจัดแล้วแหละ ไม่งั้นจะสงสัย
กินไม่หมดนะ ทางโซโล่ ขอส้มตำมันอ่ะ
อืม อร่อย พี่ขอพริกไทยโรย อืม มาแล้วตำไทยน่ากินมากทุกคน
ตำไทยน่ากินว่ะ น่ากินอย่างเลยนะ
ครับคิวยาวนะครับ จดและเขียนชื่อครับ มีคิวอีกสองแผ่นนะครับ
เราต้องมากินบราวนี่นะคะ นี่เราก็จองผ่านออนไลน์มา เดี๋ยวเราจะไปชิมกัน นี่ก็คือบราวนี่ที่เราจองไว้นะคะทุกคน อันนี้ก็จองไว้นานแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมกัน
เขาทำไว้ตั้งแต่สองเดือนที่แล้ว
ไม่ใช่ อร่อย
เอออีได้ไหม
และอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่ทำให้เรารู้จักภูกระดึงนะคะ ก็คือต้นไม้ต้นนี้นั่นเอง ตรงนี้ก็คือผาหล่มสักนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะต้องมานั่งถ่ายรูปตรงนี้นะคะ คืออยากจะบอกว่ามันเสียวมาก ก็คือถ้าเราสะดุดก็คือตกลงไปได้เลยนะคะ ทุกคน ก็อยากจะให้คนที่มาถ่ายรูปตรงนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ แล้วก็จากนั้นนะ เราก็จะเดินทางสำรวจธรรมชาติอีกเช่นเคย คือที่นี่ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเยอะมากคือเราชอบมาก
สำรวจป่าก่อน
มันเป็นอะไรที่หาดูได้ยากนะคะ
ลอง
ตะขบตะขบ
นอกจากจะต้องขึ้นมาชมบนธรรมชาติค่ะน้องน่ารักจัง
ตะขบ
หมึกที่
เฮ้ย
มีคนตกใจ
เราอยากจะบอกว่าสิ่งที่เราประทับใจในภูกระดึงก็คือ ธรรมชาติที่นี่แบบสวยมาก แม้กระทั่งเสียงน้ำตกก็เย็นสดชื่นมากๆเลยค่ะ
จุดนี้นะทุกคนผาเหยียบไม่มี น่ะตรงนั้นก็คือ จะมีก้อนหินแล้วคนก็ยืนเหยียบอยู่ พอเราถ่ายรูปไปเราก็จะเจอนี่นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อคิวถ่ายรูปดีกว่า คนเยอะมาก ท้องฟ้าสวยอ่ะ
เหยียบ
โอ้
ไม่เหยียบเลย
จุดถ่ายภาพแต่ละที่ก็คือจะต้องยืนต่อแถวกันนะคะ นั่นก็คือเราเองที่ยืนต่อแถวแล้วก็จะมีผู้ชมมากมายเลย ซึ่งเรามาวันคนเยอะก็เป็นธรรมดานะคะ
นี้นะคะเราก็มาดู พระอาทิตย์ตกที่ผาหมากดูกวันนี้ก็เดินออกเดินทางตั้งแต่เวลาแปดโมงตอนนี้ก็เกือบหกโมงเย็นนะคะทุกคนเหนื่อยมากๆวันนี้เหมือนเราเดินสิบแปดกิโลไปเลยนะไปเก้ากลับเก้า
และจุดนี้นะคะก็จะเป็นผาหมากดูกค่ะ คือจุดที่ทุกคนจะมานั่งดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่เที่ยวที่สุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ อยากจะบอกว่าตอนเย็นอากาศค่อนข้างเย็นแล้วก็มีลมแรงมากๆค่ะ หนาวมากๆเลย และเช้าวันต่อมานะคะ เมื่อเราได้ไปดูพระอาทิตย์ตกแล้ว เราก็มาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะ ที่นี่ก็คือผานกแอ่นนะคะ อยากจะบอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นคือสวยมาก คือวิวที่นี่ต้นไม้ที่นี่คือเป็นเอกลักษณ์มากๆ ก็คือจะมีความเป็นเอกลักษณ์ในความเป็นภูกระดึงนะคะ ก็จะมีต้นไม้ยืนต้นค่ะ ก็คือต้นสนนั่นเอง เราก็จะพากันมานั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ ช่วงเช้าอากาศก็หนาวไม่แพ้ช่วงเย็นเหมือนกันค่ะทุกคน วิวที่นี่สวยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าวันที่เรามาเสียดายไม่มีทะเลหมอกนะคะ ถ้ามีทะเลหมอกคือจะฟินมากกว่านี้ค่ะ หลังจากที่เราตื่นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เราก็เก็บกระเป๋าเดินทางกลับกันค่ะ คือไม่ยังไม่อยากกลับเลย นอนสองคืนเรารู้สึกว่ามันยังไม่พอค่ะ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้ามากๆ เพราะเราไม่ได้พักผ่อนเลย เรามาถึงเราก็เที่ยวเที่ยวเที่ยว แล้วก็เดินเดินเดิน แล้วเราก็ได้เวลากลับแล้ว แล้ววันกลับนะคะ ก็จะเป็นวันที่เราก็ต้องมาต่อแถวลงจากภูกระดึงกันค่ะ เนื่องจากคนเยอะมากๆค่ะ ค่ะ เราก็ขอจบคลิปภูกระดึงไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย